อันฟูเอนยองค่ะ วันนี้มา throwback กับ one day trip ที่มาเก๊าของไอซ์กับ The Venetian ที่เป็นทั้งโรงแรมห้างและคาสิโนบอกเลยว่าใหญ่โตอลังการงานสร้างสุดๆ ข้างในตกแต่งด้วยสไตล์อิตาเลียนและนับว่าเป็นโรงแรมแบบตั้งเดี่ยวๆ ขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชีย
Wow.
สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะไอซ์ก็อยู่ที่มาเก๊า จะเดินทางไปที่ โรงแรม The Venetian โดย จะไปขึ้นรถฟรีไง เราก็อยู่บนรถ shuttle bus นะคะ ที่จะไปที่โรงแรมแล้วก็ถ้าเกิดจะมาโรงแรม The Venetian นะคะก็สังเกตจะเป็นรถสีน้ำเงินจะเด่นมาก ใครจะไปโรงแรมไหนก็มองหาโรงแรมชื่อโรงแรมนั้นของเราดีก็ขึ้นโลดเลยค่ะ ฟรีจ้า ไปแล้วนะ นี้นะคะเราก็อยู่หน้าโรงแรมแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่ฝากกระเป๋ากันนะคะ ก็ อลังการมากตั้งแต่ทางเข้าเลยใหญ่มากทุกอย่างแบบ สำหรับการฝากกระเป๋านะคะ ก็ถ้าเกิดไม่ได้พักที่นี่จะมีค่าชาร์จนะคะใบละ120เนาะ แต่ว่าก็ถือว่าสะดวกดีก็คือมาฝากของที่แล้วก็เดินเที่ยวแล้วก็ไปที่อื่นได้ต่อนะคะ ตอนเย็นก็เอาใบนะคะมารับของได้ ตรงหลังรั้วนี้นะคะ เป็นที่ที่คนเขาจะมาเล่นคาสิโนกันเป็นแบบตู้สีสันสดใสมากเหมือนที่เราเห็นกันในหนัง แต่เรานั้นไม่มีตังค์เรามาเดินเล่นที่นี่เฉยๆจ้า เนี่ย ขึ้นไปข้างบนที่มันเป็นเรือกอนโดล่าไปทางไหนวะ I don't know คือโรงแรมนี้มันใหญ่มากคือมันเป็นทั้งห้างแล้วก็เป็นทั้งโรงแรมด้วย ซึ่งเราก็เดินตามป้ายมาแบบมั่วๆ ตอนนี้เราหิวเลยจะตามหาร้านทาร์ตไข่ชื่อดัง เจอโซนห้างแล้วนะคะ
และก็มาถึงโซนห้างแล้วนะคะ
Wow.
ที่เขายกบรรยากาศเวนิสอิตาลีมาไว้ที่นี่เลยตั้งแต่ท้องฟ้ายันคลองเลยค่ะ
มาถึงก็ลง IG Story ซะหน่อยกับ Follow ก็ได้นะคะ Unfull ice ค่ะ ทุกคนอันนี้ก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นที่นิยมที่มาทำกันที่นี่ที่เดอะมัส นี่ทุกคนทุกอนูคือมีเหรียญ ที่แบบว่ากระจายไปอยู่ถ้าใครอยากขึ้นนะคะ สามารถซื้อ voucher แล้วก็มาที่นี่ได้เลย มันก็จะถูกกว่าซื้อที่นี่เนาะตามธรรมเนียมที่อิตาลีว่าแบบโยนแล้วจะได้กลับมาที่นี่หรืออะไรอย่างงี้ ถ้าเป็นไทยแลนด์เนี่ย เหรียญพวกนี้จะไม่ได้อยู่ที่ก้นนี้นะต้องมีคนดำผุดดำว่ายไปเก็บ เต็มเลยค่ะ แล้วนะคะเราก็เจอร้านทาร์ตไข่อันนี้แล้วนู่นดูนะคะคนต่อคิวแบบว่าข้ามสะพานไปถึงนู่นเลยถ้าใครอยาก take away ซื้อกินก็มีแบบแยกจะได้ไม่ต้องต่อคิวนานนะคะ ชิ้นละ48 บาท ก็ราคาโอเคนะ ซื้อมาแล้วนะคะ แบบเป็นกล่องละ6ชิ้น65ค่ะ อุ้ยร้อนๆอยู่เลย อร่อย ใส่อ่ะ หวานน้อยหวานกำลังดีนะคะแล้วก็แบบ ละมุนมากรู้ว่าตากล้องอยู่แล้วตากล้อง กิน เดินกันพอสมควรแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปที่จัตุรัส เซนาโดหาของกินกินกันอีกรอบหิวอีกแล้วค่ะ คือรถเมล์ที่นี้ขับเปรี้ยวมาก เอะอะเหยียบเบรกเอะอะเหยียบเบรก ไม่มาถ่ายรูปถือว่ามาไม่ถึงนะร้านบะหมี่ในตำนาน